ร้าน Zenitsu Store บริการรับกดผล rate แปด และกด game pass ใน map Blox Fruits และยังมีบริการรับฟาร์ม ขาย ไอ ดี ใน map Blox Fruits อีกด้วย และยังทำการส่ง gift เพชรใน map All Star อีก ร้านดีๆ อย่างนี้อย่าลืมไปกดถูกใจด้วยล่ะ ใครที่สนใจจะติดต่อทางแฟนเพจ Zenitsu Store จะทำการทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะ อย่าลืมไปใช้บริการเยอะๆนะ
โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map Psycho หนึ่งร้อย Infinity กันอีกแล้วนั่นเองนะทุกคน ก็ที่คลิปนี้จะลงเย็นหน่อยตรงที่ว่าเรา <laughs> เผลอหลับอ่ะ เออขอโทษนะทุกคน เผลอหลับจริงๆ ไม่ไหวอ่ะ เริ่มเหนื่อยมากๆเลยก็ต้องขอโทษเลยนะ ถ้าคลิปนี้มันลงช้าเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการอธิบายอัปเดตภายใน Map Psycho หนึ่งร้อย นะว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้ทำการอัปเดตอะไรในส่วนของ Map เนาะก็ทำการอธิบายในส่วนของอัปเดตครั้งที่สองเนี่ยไว้ตรงทางด้านซ้ายนั่นเองก็มีบอกไว้ทุกอย่างเลยนั่นเองเนาะโอเคสำหรับอัปเดตครั้งแรกเนี่ยก็จะมีในส่วนของ New Role Class นั่นเองเป็น Light เนาะก็จะเป็นในส่วนของพลังจิตใหม่เป็นระดับ Rare เนาะก็ทุกที่มันจะมีอยู่ประมาณสองพลังจิตมั้งถ้าเป็นระดับ Rare จะมีในส่วนของ Gravity แล้วก็ Black Esper เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ตอนนี้ก็ได้เพิ่มในส่วนของพลังจิต Light เข้ามาแล้วนั่นเอง New Map Area ทำการเปิดโซน Map ใหม่ด้วยนะ แล้วก็ทำการอัปเดตในส่วนของ New Quest Less Respawn Time นั่นเองก็ทำการเพิ่ม Quest ใหม่เข้ามาเนาะ Respawn Quest เนี่ยใช้เวลาน้อยลงนั่นเอง World Bosses Three New เอ็น พี ซี ก็จะทำการอัปเดตในส่วนของ Boss Boss โลกเข้ามาเนาะ แล้วก็มี เอ็น พี ซี ใหม่เนี่ยสามตัวละครด้วยกัน New Level ของ หนึ่งร้อย to สองร้อย ก็จะเป็นในส่วนของ Level ตันภายใน map นั่นเองทุกทีจะอัพได้ตันจนถึง Level หนึ่งร้อย แต่ตอนนี้เนี่ยสามารถอัพได้ถึง สองร้อย แล้วนั่นเอง New Customization Area ก็จะเป็นในส่วนของระบบการแต่งตัวหน้าระบบการแต่งตัวใหม่นั่นเอง เห็นปะเออเข้าเกมมาก็หน้าตาจะประมาณนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงนะทุกคน แล้วก็ Bug Fix Mobile Shift Lock นั่นเองก็จะเป็นในส่วนของการแก้ไขพวกข้อผิดพลาด แก้พวกบั๊กแล้วก็ทำการเอ่อแก้ไขในส่วนของคนที่เล่นบนมือถือเนาะในส่วนของระบบ Shift Lock นั่นเอง Gameplay Improvements based on your suggestion อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประกาศต่างๆ อื่นๆเนาะอืมโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูในส่วนของหน้าต่าง Custom ดิว่าทำการอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่าเนาะเออ นี่ โอเค มันก็น่าจะเหมือนเดิมนะ อืมเอาฟงออฟฟิศเหมือนเดิมเลย แค่ระบบแบบว่า ปรับแต่งในส่วนของหน้าแต่งตัวละครให้มันดูดีขึ้นนั่นเองเนาะ ให้เหมือนมาอยู่ในห้องอะไรสักอย่างนั่นเอง ทุกทีมันจะอยู่ตรงน้ำตกเนาะ ถ้าเป็นอัปเดตแรกเลยนั่นเอง โอเค เราก็เข้าไปเริ่มเลยดีกว่านะเพสำหรับแบบนี้นะทุกคนก็เล่นจนถึงเลเวลสามสิบนะ เออ ก็มันยังไม่ตายนะทุกคน ก็ถือว่าสนุกนะสำหรับแบบนี้แนะนำให้เล่นเนาะ ฟึบ อันนี้มันคืออะไรอะอัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาเนี่ย จะเป็นในส่วนของพลังจิตใหม่เหรอ แล้วมันบั๊กอะไรอย่างงี้ปะอืม โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนู spin นี่ไงทุกคน Rare อย่ามาหาบูลลี่อย่าหาบูลลี่ นี่เนาะ Rare Gravity Black Esper แล้วก็จะมีในส่วนของพลังจิต Light เข้ามาด้วยนั่นเอง เห็นไหมทุกคน อืม อย่างนี้เลยนั่นเองเนาะ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับอัปเดตในส่วนของ shop ล่ะ shop อืม ไม่น่าจะมีใช่ไหม น่าจะอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีในส่วนของ world ใหม่ quest ใหม่อะไรประมาณนี้นั่นเองที่ได้ทำการอัปเดตเพิ่มเข้ามานั่นเอง ถ้าสุ่มพลังจิตแล้วได้ Light แนะนำอ่าเดี๋ยวกลับมาอัดคลิปให้ดูเนาะในส่วนของพลังจิต Light เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวให้ดูด้วยว่าพลังจิตนี้เนี่ยมันจะโหดสักเพียงไหนเนาะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเอง แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของใครนั่นเองเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะ